รายงานสรุปรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนเขื่อนภูมิพล นำโดยอดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายปรีชาปัญญาดี และนางอรุณีทิอุด หัวหน้าฝ่ายวิชาการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเขื่อนภูมิพล ได้มีการประชุมปรึกษาหารือร่วมกันเป็นระยะ โดยติดตามข่าวสารจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขต 1 ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ในระดับจังหวัด และระดับอำเภอ เพื่อวางแผนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งโรงเรียนเขื่อนภูมิพล ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน แบ่งเป็น 3 ช่วง ดังนี้ 1. ช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 23 กรกฎาคม มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ช่วงที่ 2 ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม ทางโรงเรียนได้ประกาศเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ โดยยกเว้นนักเรียนที่อาศัยในตำบลยกบัตร เนื่องจากมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อยู่ นักเรียนกลุ่มนี้จึงเรียนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ ช่วงที่ 3 ระหว่างวันที่ 3 สิงหาคม ถึง 18 ตุลาคม ทางโรงเรียนได้ประกาศให้ปิดการเรียนแบบออนไซต์ เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดอีกรอบในเขตอำเภอสามเงา ในช่วงที่เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ทางโรงเรียนเขื่อนภูมิพล ได้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันของทางโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ในช่วงเปิดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand และออนไลน์ แบ่งเป็นระดับประถมวัย ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 คณะครูได้มีการประชุมปรึกษาการจัดการเรียนการสอนให้ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ปกครองสับสน และไม่เป็นการเพิ่มภาระให้ผู้ปกครอง แบ่งเป็นขั้นตอนดังนี้ 1. การจัดการเรียนการสอน เป็นไปตามหน่วยการเรียนการสอนที่กำหนดไว้ โดยครูส่งลิงก์คลิปวิดีโอให้ผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์และนัดผู้ปกครองมารับใบงานเป็นรายสัปดาห์ 2. มีการติดต่อกับผู้ปกครองทางไลน์กลุ่มของแต่ละชั้น 3. มีการประเมินพัฒนาการนักเรียนออนไลน์ โดยให้ผู้ปกครองประเมินพัฒนาการตามลิงก์ที่ครูประจำชั้นส่งให้ และผู้ปกครองอัดคลิปการประเมินพัฒนาการ เช่นการเดินถอยหลังโดยไม่กางแขน เพื่อเป็นการประเมินพัฒนาการร่วมกัน ระหว่างครูและผู้ปกครอง ระดับประถมศึกษา 1. ขั้นวางแผน คณะครูได้ประชุมหารือร่วมกัน โดยบูรณาการเนื้อหาวิชา และชิ้นงานให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตประจำวันของนักเรียน 2. สร้างช่องทางการติดต่อ โดยสร้างไลน์กลุ่มเพื่อเป็นช่องทางสื่อสารระหว่างผู้ปกครอง ครูและนักเรียน เป็นรายชั้นเรียน 3. การมอบหมายงานและการจัดการเรียนการสอน แบ่งตามบริบทของวิชาและระดับชั้น อาทิเช่น การสอนสดผ่านทาง LINE Meeting การมอบหมายใบงานเป็นรายสัปดาห์ การมอบหมายงานผ่านทางไลน์กลุ่มผู้ปกครอง เป็นใบความรู้ ใบงาน และคลิปวิดีโอ การส่งงาน นักเรียนสามารถส่งงานในช่องทางต่างๆ เช่น ส่งรูปถ่ายใบงานหรือคลิปวิดีโอ โดยสร้างอัลบั้มรายบุคคลในไลน์กลุ่ม ส่งใบงานของสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมกับมารับใบงานของสัปดาห์ถัดไป การวัดประเมินผล ทางโรงเรียนได้มีการวัดประเมินผลหลายรูปแบบ ตามความเหมาะสมและธรรมชาติของวิชา คะแนนเก็บ วัดจากใบงาน คลิปวิดีโอ ข้อสอบระหว่างเรียน และแบบฝึกหัดท้ายบท คะแนนสอบปลายภาค เก็บจากการทำแบบทดสอบ ผ่าน Live Worksheet และ Google Form หากนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ประเมิน ครูจะนัดสอนซ่อมเสริมผ่านทางช่องทางไลน์และทำแบบทดสอบอีกครั้ง ทั้งนี้ โรงเรียนเขื่อนภูมิพล ขอขอบพระคุณผู้ที่มีส่วนร่วมทุกฝ่าย คณะครู ผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียน ในการปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขอขอบพระคุณค่ะ